ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ เอางานมาให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นพันท้าย รุ่นนี้นะครับ นะครับ เสาะล่อง เสาะข้างตัวนี้ให้หมดนะครับ เดินล่องบน นี่นะครับ ท่านใดที่มีรุ่นนี้อยู่นะครับ สนใจอยากได้พันท้ายถูกๆนะครับ เชิญนะครับนี่นะครับช่องทางการติดต่อผมนะครับช่างวันนะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ สูบมือนะครับ แปดมิลนะครับ ถ้าใครมีรุ่นนี้อยากได้พันท้ายก็ ติดต่อช่างวันได้นะครับนี่นะครับ ช่องทางการติดต่อครับ ช่วงนี้โทรศัพท์อาจจะ โทรติดยากหน่อยนะครับ โทรศัพท์เพิ่งไปซ่อมมาติดติดขัดขัดครับ นี่ก็เป็นทรงกำคอลูกซองเลยนะครับ ตัวนี้เบาครับ น้ำหนักไม่เยอะครับ นะครับ ท่านใดมีรุ่นนี้อยู่ยังไม่มีพันท้ายนะครับ เชิญนะครับ ติดต่อช่างวันได้เลยครับ โอเคครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างพันท้ายบ้านๆครับ ครับสวัสดีครับ